ก็สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง คลิปนี้เด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก็เป็น คลิปเอ่อ กิจวัตรแต่ละมือของป้าเนาะ เป็นเอ่อหลังจากอันเสร็จภารกิจเมื่อเช้า ยามสายๆแล้วป้าก็อีมา เฮ็ดไม้กวาดแล้วก็มาเฮ็ดซะนี้ให้พ่อแม่พี่น้องทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ คันคิดว่าคลิปคลิปนี้เบิ่งแล้วได้ประโยชน์ก็ เบิ่งต่อเนาะจ้ะเนาะกดติดตามไว้คัน ว่าบ่ประโยชน์บ่มี บ่มีความรู้มาหยังของซะนี้ก็ ก็บ่เบิ่งก็ได้เนาะค่ะเนาะบ่ได้บ่ได้ว่ากันเนาะ การทำมาหากิน ของคนเฮาแต่ละมื้อแต่ละเว็น เอาเว้าไปแล้วก็เฮ็ดเวียกไปก่อน <laughs> เฮ็ดเวียกแต่ละมื้อแต่ละเว็นบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮาเกิดมาต้นทุนชีวิตบ่คือกัน <laughs> ก็เลยว่า เฮ็ดหยังก็บ่คือกัน อันนี้ป้าอีเฮ็ด มัดแพ็ค แพ็คไม้กวาด ไปส่งให้ลูกค้าก่อน เล่นตาก็ได้ มันก็เดี๋ยวยับอีก เด็ดออกมาแล้วก็อี ไม้กวาดก็แห้งแล้วแล้วก็อีได้ส่งไปให้ลูกค้าเนาะ ก็เลย เรียกเบิ่งอันงามๆ <laughs> แต่ละอันบ่ค่อยคือกันเด้อค่ะเด้อ <laughs> สิบอันนี้บ่คือกัน มันอยู่ที่ดามเนาะ ดามน้อยดามใหญ่ นี่ส่งไปให้ลูกค้าอยู่ที่ จังหวัดยังเกาะอยู่ อำเภอแก่งคอเนาะเดี๋ยวมื้อสาย สายๆเด็กกะอีส่งแล้ว อำเภอแก่งคอ เฮ็ดเป็นประจำวันของแต่ละมื้อเนาะเจ้าเนาะโอ้ย แดดสะท้อนแสง <laughs> เฮ็ดไม้มัดนี่แล้วแล้วป้าก็อีไปเฮ็ดไม้กวาด อีก เกิดมาเป็น คนเราก็ต้อง เรียนรู้แล้วก็ต้องดิ้นรนเนาะเพื่อ ปากท้องของ แต่ละคน โอ้ พ่อแม่ให้มาครบสามสิบสองแล้วเราก็ต้องดิ้นรนต่อไป ป้าเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนมาแต่น้อยก็เลย รู้จักดิ้นรนขวนขวายบ่คือ บางคนที่เขามี ครอบครัวที่ ร่ำรวยเขาก็ บ่ค่อยได้ดิ้นรนหลายเนาะ นี้เกิดมาในฐานะที่ บ่ มีหยังพร้อมก็เลย ต้องขวนขวายดิ้นรนเอาเอง จนประคองชีวิตได้มา <laughs> ใหญ่เท่ามาจนทุกเท่าทุกมื้อนี้ อืมได้นอนจ้ะ ไปนี่ก่อน บายบายจังไปส่ง นี่ เช้านี้ก็ได้สามอันหนึ่ง นี่ต้องไปเฮ็ดใหม่กัน โอ้แดดก็สองห้อย มาเฮ็ดไม้กวาดกันต่อเนาะค่ะเนาะ โอ้ถุงมือ มื้อนี้เจ็บเจ็บมือนังเฮ็ดลายมือแล้ว หาถุงมือใส่ก่อน หาถุงมือใส่ก่อน เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เจ็บมือเด้ เฮ็ดลายมือติดกันแล้วจะเจ็บมือเด้ ถุงมือก็ต้องตัดกัน บ่ตัดก็ใส่ยาก <laughs> ตัดให้มันมือโผล่ออกก็จังสิใส่ง่ายเนาะ โอ้อันนี้ก็ ในเมื่อบ่ชีวิตบ่สิ้นก็ดิ้นกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ให้เขามาเบิ่งแล้วคิดว่าอีนำไปต่อยอดก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ป้าเฮ็ดคลิปลงแต่ละมื้อก็บ่แม่นว่าสร้างคอนเทนต์เนาะ เราเอาตามความเป็นจริงมาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ แล้วแต่ท่านผู้ชมแล้วแต่พี่แต่น้องอีคิด ว่าดีก็เบิ่งต่อบ่ดีก็เลื่อนผ่านเด้อค่ะเด้อ เบิ่งมือป้าพี่เด้ออย่าเบิ่งปากป้าเด้อ <laughs> อืมอย่างอีแดไปเฮ็ดได้เนาะ การเริ่มต้นเนาะบางคนก็ยัง เบิ่งแล้วก็ยังเฮ็ดบ่เป็นเที่ยก็เบิ่งใหม่ได้เด้อจ้ะเด้อโค้งมานี่ แล้วก็เอาออกมานี่ บางคนก็เฮ็ดได้แล้วเบิ่งเทื่อเดียวสองเทื่อเขาก็เฮ็ดได้เนาะ เป็นบางคนเนาะแล้วแต่ความอันสมองของคนที่ไหวบ่ไหว คนสมองไวก็เบิ่งแป๊บเดียวเขาก็เฮ็ดได้เนาะบางคนก็ ยังนึกบ่ออก อย่างป้านี่ก็ สมองบ่ไหว ความรู้ก็บ่มีเนาะความรู้ก็แค่ป สี่หนึ่ง ก็อยากเฮ็ดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งสืบทอดต่อไปไว้เนาะ คันผู้ใดเฮ็ดได้ก็ได้เนาะ มันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นเนาะเป็น เอ่อเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นแล้วก็สืบทอดมาจากพ่อแม่จากปู่ย่าตายาย คันผู้ใดเบิ่งแล้วคิดว่าเอาไปสืบทอดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเลยเด้อจ้าเด้อ คือมืดๆมันเนาะ ย้อนแจ้งอีกแล้ว ประมาณนี้ก่อนเออ ป้าอีหันมา บางคนก็บางคนก็บ่ถูกใจก็ว่าจักเฮ็ด เฮ็ดเบิ่งเออเฮ็ดให้คนเบิ่งหรือว่าสอนคนว่าซั้น ก็บ่รู้เนาะคันหาเฮ็ดแล้วมีคนอืมอยากเอานำไปเทศก็เอาไปเฮ็ดได้เนาะ เฮ็ดให้เบิ่งแล้วเนาะบ่แม่นว่าตั้งใจที่เฮ็ดสอน สอนคนเนาะค่ะเนาะ คนที่เพิ่นว่ามาก็เบิ่งโปรไฟล์เบิ่งอันประวัติเพิ่นแล้วก็มีการศึกษา จนถึงกับเป็น <coughs> ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกษียณแล้วเนาะ บางคนที่เกษียณที่บ่ที่เกษียณแล้วเขาก็ยังนำเอาไปเฮ็ดได้เนาะ บางคนก็ ยังเอาอันนี้บ่ได้ว่าไผเดือดจ้ะเด้อขอโทษขออภัยหลายๆ <laughs> มื้อนี้จะคิดน้อยใจยัง ยังระบายอารมณ์เด้ <laughs> คลิปนี้อันอันผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วคัน คิดว่า ดีก็เบิ่งต่อบ่ดีก็บ่เบิ่งเนาะก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อขอโทษ ขออภัยสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปของป้า เฮ็ดอันใดบ่ถูกบ่ต้องมันบ่ถูกก็ขอโทษหลายๆ เพราะว่าเราก็บ่มีความรู้ความ อันมาหยังดอกอืมก็ได้เฮ็ดคลิปแล้วก็ลงคลิปเป็นซื่อๆเนาะ เขาบ่กำหนดกฎเกณฑ์ว่าต้องมีต้อง คนที่มีความรู้เท่านั้น คนที่ จบการศึกษาอย่างนั้นอย่างนี้มาค่อยเฮ็ดคลิปลงได้เขาก็บ่กำหนดก็ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะเนาะ โอ้สั้น ถ้าสั้นมันถ้าสั้นเราถ้ามันสั้นเรามาวางแล้วปลายมันบ่ถึงเราก็ต้องเก็บไว้ก่อนเนาะเอาไว้เฮ็ด อันตรงกลางๆนี้มันต้องได้ใส่แขนยาวหน่อยนึงเนาะ ตรงกลางๆ ตรงกลางๆจากอันที่สิบไปห้าสิบสี่สิบห้านี่มันต้องใส่แขนยาวหน่อยนึงเด้อค่ะเด้อ อันนี้อันที่เท่าใด อันที่หนึ่งสองสามสี่ อันที่เก้าที่สิบไปฮอด อันที่สิบสี่นี่สิบห้านี่มันยังบ่ลดเทียเนาะเราก็ต้องใส่แขนยาวเด้เนาะค่ะเนาะ ต้องหาอันยาวๆใส่เด้ ส้นมันยังอียาวออกมาเนาะ เดี๋ยว หัดเราเอียทำให้เบิ่งเนาะ บางทีมันก็บังมือเนาะใกล้เนี่ย ส้นมันอย่างอียาวมาซะนี่เนาะ ถ้าว่าเราอันสั้นใส่ลายส้นมันอีอยู่ใกล้ๆนี่เรา เวลามันเวลาเราโค้งแล้วมันอีเป็นพักเด้อค่ะเด้อ เวลาเราโค้งซะนี่เนาะมันอีโดนเป็นพักพอดี มันก็อีบ่งามเนาะ เพราะฉะนั้นอันที่ เก้าที่สิบสิบเอ็ดไปนี้ให้เราเอาอัน ยาวๆใส่ไว้ได้เนาะ ทางปลายมันหุ่นก็บ่ให้มันแหว่งเนาะถ้าเราลุดลงมามันก็อีแหว่ง มันอีดูบ่สวยเนาะ ไผโทรมาเนาะเดี๋ยวก่อนเด้อ อัน เฮ็ดคลิปแล้วก่อนเด้อจังโทรมาค่ะ บ่มีชื่อยังบ่รับเด้อจ้ะเด้อผู้ใดโทรมาเข้ามาใน เครื่อง เดี๋ยวทำคลิปจักบึดก่อนเด้อจังโทรมาค่ะ เฮ็ดไม้กวาดด้ามนี้แล้วก่อนเด้อจ้ะ ลางเทื่อก็เป็นลูกค้าโทรมาสั่งไม้กวาดเนาะ ยังบ่รับโทรศัพท์เด้อค่ะ อันเฮ็ดไม้กวาดด้ามนี้ให้พี่น้องเบิ่งจบก่อน ตั้งไว้มอเกินบ่ ถอยออกจากหน่อย ให้ให้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ ให้คนละหนึ่งไลค์ได้เด้อจ้ะเด้อ เราบ่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทองคือเขาเนาะเราก็ต้องดิ้นรนเฮ็ดไป ซะนี่เนาะเราบ่ได้เรียนบ่มีการศึกษาสูง สืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นซะนี่แนวไป ไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานเบิ่งเนาะ ป้าถึงได้ทำ YouTube นี่นะ คันบ่เฮ็ดไว้เบิ่งกันต่อๆไปซื่อๆก็ บ่มีให้เห็นบ่มีให้นั่นเนาะ ได้จักอันแล้วเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้เหลืออันหนึ่ง ป้าเฮ็ดสิบอันเด้อจ้าเด้อเฮ็ดสิบสิบหลอนสิบลูก บางเที่ยก็เฮ็ดสิบเออเออเฮ็ดยี่สิบเนาะยี่สิบลูกบางเที่ยก็ยี่สิบเอ็ดเนาะแล้วแต่เสียกมันอีเลียสั้นเลียยาว บางคนก็ว่าเฮ็ดอันใหญ่หลายมันกวาดแล้วมันหนักว่าซั่น โอ้ยตักขมิ้น มีดก็ลมีดก็ลับเอาเองฝนเอาเอง <laughs> คมเดบ่คมเด ก็กุมฟันกุมไส้เอา ถ้าเบิ่งแล้วมันเสียกมันยังยาวอยู่เนาะอันนี้บัดนี้เราพอฟันแล้วเราก็แทงออกมานี้เนาะจ้ะเนาะ เราอันกันบ่ให้มันรูดเนาะ กันบ่ให้มันรูดเสียกเพราะว่าเสียกอันนี้มันเมิน มันเมินมันต้อง สลักไว้บ่ให้มันลื่นไปเนาะ เราก็แย่เข้าช่องเทียเด้อเด้อ แย่เข้าช่องเทีย เทียที่สามเราก็ลวดไปเลย เทียที่สามก็ลวดปิดเลย แล้วก็ดึงขึ้นมาแล้วก็เอามาแย่เข้านู่นนี่ นี่เราก็ลวดไป นี่ แล้วก็เอามามาแย่ขึ้นนี่คือเก่าเนาะ คนถนัดซ้ายถนัดขวาก็เฮ็ดได้เด้อจ้ะเด้อเราก็ก่อเอาตาม เอามือข้างที่เราถนัดเนี่ยเอาไว้เป็นอันมือที่ดึงเสียกเนาะ คันถ้าเราเอาข้างที่เราบ่ถนัดดึงเสียกมันก็อีบ่แน่นเนาะ มันนี่มันเหลือเท่านี้เนาะเหลือเท่านี้แล้วเราก็ เอามีดนี่กดลงซิ บางเที่ยเบิ่งบางคนก็อีเบิ่งบ่ออกก็ได้มัน มันอีอยู่ในในโทรศัพท์มันอีเบิ่งบ่ค่อยออกปานใดเนาะ ก็พยายามอีเฮ็ดให้เบิ่งได้ให้พี่น้องเบิ่งได้ดีๆ จั่งอีได้ เฮ็ดนำกันเสียกก็อีพอดีพอดีจ้ะ เสียกเขาก็อีพอดี บัดสุดท้ายเราก็ดึงลงมานี่เนาะ ดึงลงมานี่ บ่ต้องดึงขึ้นเฮงเนาะดึงบ่ได้ดึงขึ้นบน แล้วเราก็แย่มานี่ ดึงให้แน่น ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ก็จะประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เด้อจ้า ป้าขอกล่าวคำว่าสวัสดี บ๊ายบาย